จารุลงมาเคลียร์แล้วมีการชกต่อยกันริมถนน คนที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาห้ามกัน นายจารุกับน้ำฝนเขาก็อาศัยจังหวะนั้นขี่รถกลับไปที่บ้านนายจ้าง ก็ไปขอความช่วยเหลือก็เหมือนกับที่ป้าเหวียนบอกนี่ครับ คือทางลูกเขยบอกว่าตอนนั้นก็เห็นท่าไม่ดีก็รีบขี่รถตามมาที่บ้านนะครับกลัวเหตุจะบานปลายมาถึงนี่บานปลายจริงๆครับ มีการกระหน่ำฟันกระหน่ำแทงกันแล้วก็เลยรีบเข้าไปห้าม แล้วก็แย่งมีดมานะครับ นายนันทยุทธตอนนั้นก็เลยฉวยจังหวะเนี่ยในการหลบหนีไป คือลูกเขยของป้าเหวียนบอกเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยถ้าผมไม่ห้ามนะ มั่นใจว่าจารุเนี่ยตายแน่ๆนะครับ แล้วมีเรื่องกันเนี่ยนายจารุตอนนั้นก็ไม่ทันได้ต่อสู้หรือว่าตัวเองเลยนะครับ คือความจริงในมือก็มีมีดปอกผลไม้อยู่ แต่ก็ไม่ทันได้ต่อสู้เพราะว่าโดนเข้าไปแบบหนักเหลือเกิน
ค่ะ
ทีนี้ทางพี่ก็เห็นปุ๊บก็หลีกเลยรีบตามเพราะรู้แล้วว่าฝ่ายหญิงเนี่ยต้องมาที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเขาจะมาอยู่ประจำ
อืม ไม่ใช่แมวตัวขาวอะ
ก็มาขอความช่วยเหลือ พี่คิดว่าถ้าไม่ห้ามเมื่อวานเนี่ย เล่มนั้นที่เขาถืออยู่เนี่ยน่าจะมีซ้ำ
เหนียวอ่ะไอ้เหนียวป่ะ
เขาน่าจะ น่าเพราะพี่บอกว่ามันน่ากลัวนะ
ไอ้เรื่องนั้นไอ้ปล่อยไว้เพื่อประตูมันเปิดนะไม่รู้
แต่คนที่เกิดเหตุคนแรกๆเขาก็ หลายแผลเลย
อืม
เจ็บไปเยอะ
อะไรเป็นผี
พอไม่ได้เหนียวเข้าบ้านแล้ว
เออ ใช่ครับน่าจะ มานานแล้วเพราะว่า
รอดูก่อน
หมายไว้แล้วว่าถ้าเจอกันที่ไหนปุ๊บเนี่ยเตรียมตัวได้
ไม่ใช่ครับปิดเลยไม่ให้แม่งเข้าแล้ว
เจ็บตายแน่ เป็นของคนที่
เอ้าเขาให้เปิดเพื่อ
ของคนที่อยู่ตรงนั้น
เวยเนอร์ชีวิตเอ้
ว่า
ยโอ้
ตรงนี้เขาอาจจะ ศีรษะช่วง
รอบหน้าจะไม่เปิดนะ
นี่ต้องถึงกันขนาดไหนนะครับ ถึงทำร้ายกันแบบ แทบตายขนาดนี้ มีผู้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งบอกกับเรานะครับ บอกว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ คือนางสาวน้ำฝน เธอรับจ้างล้างจานนะค่าแรงเนี่ยวันละ200 บาทอยู่ที่ตลาด
ค่ะ
นะ ส่วนนายจารุแฟนคนปัจจุบันของนางสาวน้ำฝนก็คบกันมา3 ปีแล้ว คนก่อเหตุคือนายณัฐยุทธสามีเก่าของน้ำฝน ความจริงทั้ง3 คนนี้เขารู้จักกันดีนะเพราะว่านันทยุทธกับจารุเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
แล้วเมื่อปี61นันทยุทธตอนนั้นถูกจับติดคุกไป3
ค่ะ
ปี ก็ทำให้ช่วงระหว่างนี้นายจารุกับน้ำฝนเนี่ยเขาก็หันมาคบหาเป็นแฟนกัน พอนายนันทยุทธพ้นโทษออกมาจากคุกกลับมาหาเมียปรากฏว่าอ้าวตอนนี้ไปคบเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทของตัวเอง ก็เลยทำให้นันทยุทธเขาคับแค้นใจมากเรียกได้ว่าคือเจออะไรมีเรื่องที่นั่น
อืม
ปัจจุบันความรักของทั้ง3 คนเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผิดใครถูกหรือว่าเขาเคลียร์กันยังไง
ค่ะ
เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็น
เขาจะมีการทะเลาะกันบ่อยนะกับแฟนผู้หญิงนะ เป็นเพื่อนกัน ก็เป็น อยู่พอออกมาเขา เมียเขาก็ ไปกับเพื่อน ไปนี้ก็พอรู้ก็ไม่ค่อยถูกกันเลย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรานะคะ ก็ไปคุยกับคุณแม่ของนางสาวน้ำฝนนะคะ อายุ 75 ปี ลูกสาวไปเฝ้านายจารุคนเจ็บที่โรงพยาบาลตรัง